สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆเข้าสวนหลังบ้านเก็บพริกสดๆกันค่ะ ค่ะ แล้วไปดูกันค่ะว่ามีผักอะไรบ้างที่รัฐปลูกไว้นะคะ จ้า เดี๋ยวตามรัฐไปเลยค่ะ ไปดูว่ามีผักอะไรบ้างค่ะที่ปลูกไว้นะคะ เนี่ยจ้า เก็บสดๆให้ดูกันเลย เนี่ยจ้า พริกสดๆพี่น้อง เนี่ยจ้า สดๆเลยจ้า สดจากต้นเลยจ้า ปลูกเองเลยจ้า เนี่ย สีแดงประมาณนี้จ้าพี่น้อง สีเขียวหลายจ้า มันบ่ทันได้สุกจ้า เดี๋ยวใกล้ๆเริ่มหน้าหนาวเข้ามาแล้วก็สิเก็บแล้วจ้า รออีกสักหน่อย รอให้มันแดงก่อนเนาะ อยากได้หน่วยแดงๆมันนะจ้า ลูกแดงๆนะจ้า นะ เนี่ยจ้า สดๆสดๆ เนี่ย อันนี้พริกจ้ะ พริก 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 พริกบ้านเฮาแดงๆนะจ้ะ เนี่ย หมอขึ้นมาให้อยู่ทีละหน่วยสองหน่วยจ้ะ อันนี้ดาวเรืองเนี่ยจ้ะ อันนี้ก็ดาวเรือง ดาวเรือง บ่ค่อยได้ใส่ใจดูแลมันจ้ะพี่น้อง มันก็บ่ค่อยงาม โปรยปลายมันลงไป เกิดขึ้นให้ อันนี้ต้นหอมจ้ะพี่น้อง ปลูกขึ้นแล้วจ้า เนี่ยจะได้กินหอมแล้ว อันนี้แมงรัก นางรัก นางรัก โหระพานางรักจ้ะ ปลูกรวมๆกันจ้ะพี่น้อง รัฐปลูกรวมๆกันไว้จ้ะ อันนี้ถั่ว ถั่วขึ้นมาให้แล้ว ถั่วฝักยาวจ้า ก็พอได้เก็บตำ เอ้ย เก็บตำอยู่จ้ะพี่น้อง เก็บทำส้มตำอยู่จ้า อันนี้โหระพาก็มีเนาะจ้ะ กะเพรามีอยู่หน่อยนึง อันนี้แตงกวาจ้ะ แตงกวาบ้านเฮาจ้ะ เนี่ย หมอขึ้นให้มาอยู่ลูกนึงนะจ๊ะ อันนี้พริกเผ็ดที่สุดในโลก จักมันชื่อหยังพี่น้อง เผ็ดเผ็ดจ้ะพี่น้อง เผ็ดอีหลีจ้ะ ใส่สปาเกตตี้กันเนาะ ตากแห้งจ้ะ หั่นฝอยๆ ใส่สปาเกตตี้กันนะจ้า พอได้กินอยู่จ้ะพี่น้อง พอได้กินอยู่จ้ะ เนี่ย หมอเริ่มสีเขียวให้แล้วจ้ะ ให้มันแก่ให้มันแดงก่อน เนี่ย ต้นเตี้ยๆ หมอกะดกให้จ้ะ เนี่ย ต้นเตี้ยๆ ยายอยู่บ้านเพิ่นบอกว่า มันเป็นนำไอ้ดินงาม เพิ่นว่า มันแล้วแต่คนปลูกนำแหละจ้ะ เพราะขนาดหมู่มาอยู่ญี่ปุ่นนำกัน ดินก็คือกัน อยู่ญี่ปุ่นคือกันจ้ะ เพิ่นก็ยังปลูกบ่ขึ้น ปลูกหยังก็ได้ตายเบิด มันอยู่นำคนนำแหละ พุ้นนะ ชมฝีมือกับของ <laughs> นะจ้า อันนี้ขอชมฝีมือหน่อย อวดฝีมือหน่อย อายาเมะ ไอเนี่ย อายาเมะจัดตกแต่งต้นไอเนี่ย ฮาโลวีน เนี่ยจ้า ฮาโลวีน ฮาโลวีน เดือนตุลาคมฮาโลวีน นะจ้ะ พริกที่เก็บได้ประมาณนี้ละจ้ะ เนาะ ใส่ตู้เย็นช่องฟรีซไว้จ้า นะ ก็พอได้กินอยู่จ้ะ หน้าหนาวนะ อันนี้หน่วยหนึ่ง ให้มาหน่วยหนึ่งอยู่จ้ะ จักมันซื่อหยัง หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง โอเค พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเพื่อนๆ พ้อกันใหม่จ้า พี่น้องอยู่บ้านก็ได้ ดูแลสุขภาพกันเนาะจ้าเนาะ สุผู้สุคนจ้า เฮงๆ ร่ำรวยๆ เนาะจ้า เจอกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า